เอานิ้วลงฉบับคนขี้กลัว ส่วนตัวนะคะ ฉันก็แบบเป็นคนที่ขี้กลัวนิดนึงแหละ อุ้ยหรือว่ากูขี้กลัวมากวะ ไม่หรอกไม่มากหรอกมั้ง โอ้ยหงุดหงิด งั้นเอาเป็นว่าเราไปทดสอบพร้อมกันเลยค่ะ อย่างแรกก็แบมือขึ้นมา 5 นิ้วก่อนนะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคมาข้อ 1 เอานิ้วลงถ้าคุณกลัวความมืด ว้ายความมืด เอ๊ะแต่ว่ากูไม่กลัวความมืดนะ แล้วกูจะกรีดทำไม 2 เอานิ้วลงถ้าคุณกลัวความสูง อุ้ยแค่ได้ยินก็ขาสั่นแล้วว่ะ 3 เอานิ้วลงถ้าคุณกลัวเสียงดังหุยอันนี้ชิวๆอ่ะ เพราะว่าปกติอ่ะฉันไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าตกใจง่ายอยู่แล้ว
นี่ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วมึงจะพูดเสียงดังทำไมเล่าอุ้ยตกใจหมดเลย 4 เอานิ้วลงถ้าคุณกลัวแมลงสาบ ข้อเนี้ยส่วนมากอะมีแต่คนกลัวนะ แต่ว่าฉันแบบไม่รู้อะคือมันไม่ได้กลัว แล้วพวกมึงอะกลัวกันปะ5เอานิ้วลงถ้าคุณกลัวสัตว์หลายขา ข้อนี้ก็จะเป็นแบบว่ากิ้งกือ ตะขาบแมงมุมอะไรประมาณเนี้ย ข้อนี้ฉันก็ไม่ค่อยกลัว
เฮ้ยนั่นมันตะขาบนี่นา
ว้ายไหนไหนว้ายไหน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 
แกแน่ใจใช่ไหมว่าแกไม่ได้กลัวน่ะ
ไหนอารมณ์กี่นิ้วกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ